ไข้หวัดใหญ่นะคะ ระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นแมสบ่ขาดค่ะ ของหวานกะเป็น อาหารกับเมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ กินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวนำกัน มีแครอทพร้อมเด้อค่ะ ของหวานกะเป็น กินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวนำกัน มีแครอทพร้อมเด้อค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่เมนูครบนะคะ ห้าหมู่นะคะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่เมนูครบนะคะ ห้าหมู่นะคะ ของหวานกะเป็น ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางนะคะ กินคนเดียวนะคะ ทานข้าวคนเดียวค่ะ นะคะ ง่ายนะคะ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ 5 โมงครึ่งค่ะ อาหารกับเมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ สาคูนะคะ สาคูใบเตยนะคะ สาคูใบเตย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ขาหมูนะคะ ใส่ไข่ไก่นะคะ มื้อนี้ก็มีของหวานนะคะ ของหวานนะคะ มาเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ มีบักข่อนะคะ ภาษาลาวอีสานเอิ้นบักข่อค่ะ มื้อนี้มีบักข่อนะคะ ผู้ใดอยากบักข่อก็เชิญนะคะ เชิญห้องคุณครูบินค่ะ มีตะขอนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ สาคูนะคะ สาคูใบเตยนะคะ สาคูใบเตย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ค่ะ มีบักข่อนะคะ ภาษาลาวอีสานเอิ้นบักข่อค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่เมนูครบนะคะ ห้าหมู่นะคะ มีบักข่อนะคะ ภาษาลาวอีสานเอิ้นบักข่อค่ะ ข้าวผัดค่ะ ได้ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดใส่เนื้อ ใส่ไข่ ใส่หมูนะคะ ใส่ผักนะคะ ใส่เนื้อ ใส่เนื้อไงนะคะ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ 5 โมงครึ่งค่ะ ประมาณเด็กน้อย 5 โมงครึ่งนะคะ เด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนเนาะ ช่วงนี้กะมีบักข่อนะคะ ภาษาลาวอีสานเอิ้นบักข่อค่ะ มีบักข่อนะคะ ภาษาลาวอีสานเอิ้นบักข่อค่ะ อาหารกับเมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางนะคะ กินคนเดียวนะคะ ทานข้าวคนเดียวค่ะ นะคะ ช่วงนี้กะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ไข้หวัดใหญ่นะคะ ระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นแมสบ่ขาดค่ะ หมูนะคะ ใส่ไข่ไก่นะคะ มื้อนี้ก็มีของหวานนะคะ ของหวานนะคะ มาเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ 5 โมงครึ่งค่ะ หมูนะคะ ใส่ไข่ไก่นะคะ มื้อนี้ก็มีของหวานนะคะ ของหวานนะคะ มาเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ ระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นแมสบ่ขาดค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่เมนูครบนะคะ ห้าหมู่นะคะ มื้อนี้มีบักข่อนะคะ ผู้ใดอยากบักข่อก็เชิญนะคะ เชิญห้องคุณครูบินค่ะ มีตะขอนะคะ ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางนะคะ กินคนเดียวนะคะ ทานข้าวคนเดียวค่ะ นะคะ ของหวานกะเป็น ของหวานกะเป็น ช่วงนี้กะ มื้อนี้มีบักข่อนะคะ ผู้ใดอยากบักข่อก็เชิญนะคะ เชิญห้องคุณครูบินค่ะ มีตะขอนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ ระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นแมสบ่ขาดค่ะ หมูนะคะ ใส่ไข่ไก่นะคะ มื้อนี้ก็มีของหวานนะคะ ของหวานนะคะ มาเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ของหวานกะเป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ ช่วงนี้กะ มื้อนี้มีบักข้อนะคะ ผู้ใดอยากบักข้อกะเชิญนะคะ เชิญห้องคุณครูบินค่ะ มีตะขอนะคะ ประมาณเด็กน้อย 5 โมงครึ่งนะคะ เด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนหนองแก้ง อาหารง่ายๆ นะคะ แต่เมนูครบนะคะ ห้าหมู่นะคะ ประมาณเด็กน้อย 5 โมงครึ่งนะคะ เด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนหนองแก้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ง่ายนะคะ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ 5 โมงครึ่งค่ะ